เขาวงนะฮะอำเภอเขาวงนะฮะ จังหวัดกาฬสินธุ์นะเราจะไปวัดหลวงปู่ศิลานะฮะพี่ๆจ๋า เนาะ กราบสวัสดี เอฟ ซี นะฮะที่อยู่ต่างประเทศและในประเทศเนาะพี่ๆจ๋าเดี๋ยวพันผ้าให้ดูด้านข้างเนาะตัดไล่พี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่
โทรศัพท์มา ยืนขายตี <laughs> โทรศัพท์มายืนขาย
นะฮะนี่ถนนหนทางนะพี่ๆนะถนนหนทางเนาะ
ว่ามันไกล ไปกาฬสินธุ์มุกดาหารจะ ใกล้กว่า
นี่ดีสมเด็จนี่ดิ
กาฬสินธุ์มุกดาหารใกล้กว่า
ไม่ไหว
กี่
เอาอันนี้ดีป้าไปสมเด็จไหมก็ไปลองเบิ่ง
ผมว่ามันไกล
นี่
โอ้มันไกล
นี่
เธออ่านมันถึกเด้อ
เอ้า ไก่ตัวนี่ กอล่อ
ไก่ มันก็ไก่ตัวไก่ก็
ถ้าไก่มันต้องมีไม้โท ถ้าไก่อะ
ผมว่ามันไกล
อืม
อืมไก่ปะเนาะ
หนูว่ามันไปเส้นมุกดาหารน่ะมันไกล ไปเส้นมุกดาหารมันใกล้อ่ะมัน ไปหลวงพ่อศิลาตรงไป มุกดาหารใกล้กว่านั่น
ไปพุ่นเด้ไปอันนั้นอำเภอส
เมลหนูเป็นตัว
ไปพุ่นเด้ไปไอ้ไอ้นี่แหม
อันนี้มันสิไปสมเด็จแล้วเนี่ย
อืม
ไปตามอ่ะ
ใช่น้องกีเพราะวัดอยู่
สวัสดีนะจ๊ะสวัสดีทั้งหนึ่งล้านดวงใจเด้อพัดพัดไลฟ์อยู่ในบ้านในรถนะพี่ๆนะ
พอเขาวงถ้าไป คำชะอีจะถึงมุกดาหารแล้วอ๋อ
บ่แม่นมันไปคนละเส้น
มันไปคนละเส้นอีหลีละอ้าย
โอ้ยเข้าใจก็จะเลี้ยวซ้ายลงมาอันมุกดาหารก็ตรงไป
เออ แมน
แม่นอันนี้เพิ่นเพิ่นเว้าคนละเส้นเพิ่นยังบ่นี่
อันนี้อันมันไม่ถึงแล้ว
แมวเอ้ยแมวสมเด็จละถึงแล้ว
สวัสดีนะคะ
เดี๋ยวใน จี พี เอส ดูก็ได้
ว่าท่านแต่ไปส่งฮอดสมเด็จก่อน
ว่าที่ไหนมันใกล้อ่ะ
ไก่บ่ไก่มันได้มาเส้นนี้แล้วบ่ได้กลับบ่ได้กลับคืนอีกแล้วยายเออ
เดี๋ยว มันมันผ่านหรอแมันปะ
แม่น ทางเรียนมันผ่านแล้ว
สวัสดีเด้อเพื่อนๆพี่ๆ
ก็ว่ากับบ่ได้
อืม วัด
อ่าคือมีอิมซิมนี่แหละมันค่อยขึ้น
เขาวง ถ้าไป ถึงคำชะอี ก็ถึงมุกดาหารเป็นตัว
ไม่เราไม่ได้ไปนู่น
เหรอ
เราไปที่เขาวง
อืม
อันมันไปหม้องเดียวกันนั่นแหละแต่ว่ามันไปหมุน มันแล่นง่าย มันไกล อันนี้สิไปสมเด็จลองเบิ่ง
ท่านได้เคยไปสมเด็จเทียน
ลงไป
สวัสดีนะครับ
ไปสถานที่
ก็
ต่อของพี่พรเด้อ เดี๋ยวไออีกสามสามสามนาทีก็จะ
ให้ดูถนนหนทางนะพี่ๆเด้อ
ลงจ้า ที่จะ
นะฮะ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะฮะที่เข้ามานะฮะเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อพี่ๆเด้อนะฮะพรพาให้ดูถนนหนทางนะพี่ๆอย่าเพิ่งเวียนหัวกันนะอย่าเพิ่งเวียนหัวเด้อขอบคุณทั้งสองล้านดวงใจนะฮะขอบคุณทั้งสองล้านดวงใจนะฮะเข้ามาแล้วก็ทักทายแอดได้นะพี่ๆนะทักทายแอดมินได้นะครับ
ดูสารคาม
ขอบคุณทั้งห้าล้านดวงใจนะฮะ
งาน ต้องมาแล้วก็ต้อง
ขอบคุณทั้งห้าล้านดวงใจเด้อนะฮะ
แนวเด็กค่ะวันอังคารต้อง
ให้ดูนะให้ดูข้างถนนหนทางนะพี่ๆนะ
วันนี้
เป็นวันละขั้นมากรุงเทพ
ที่สมเด็จนั่งขับรถอยู่นี่แหละ
นี่ไงสมเด็จนะ
อืม
ขอบคุณจ้าขอบคุณจ้าพี่ๆ
มุกตลอดนะ
ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะฮะ
น้องฉันโอ้ยถ้าบ่ได้มุกกับบ่ได้ดอกนะจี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 จะลงแล้วทุกคนจะลงแล้วนะคะขอบคุณมากมากค่ะน้องติชาขอบคุณน้องเมลขอบคุณจีจีค่ะขอบคุณ
<coughs> สวัสดีเด้อสวัสดีพี่ๆจ้ะโอๆๆๆเวียนหัวพี่น้อง
น้อง ผู้เบร้ก ค่อยจะค่อยๆเบรกนะคะขอบคุณพรพระนะคะขอบคุณพี่รัก
โอ้ๆๆๆ
ขอบคุณ
เอารถอิหยังเจ้าเราเราคือขับรถจั่งซั้น
น้องสมใจค่ะ
ขอบคุณนะจ๊ะพี่ๆจ๋า
ขอบคุณเสียงเพลงจ้าทำแล้วเอาขอบคุณขอบคุณมากๆนะคะอีกนาทีหนึ่งก็จะลงแล้วนะคะขอบคุณที่ไม่ได้เอ่ยชื่อนะคะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อให้ดูนะพี่ๆ